มาชมต้นมะกรูดกันครับ นี่ครับปลูกไว้ โบราณก็จะมีทุกบ้าน มีทุกครัวเรือน เพื่อจะใช้ในการทำน้ำพริกแกง ทำให้มีรสชาติหอมอร่อย หรือจะเอาไปผัด กับหอยเสียบก็กินอร่อย ตัดแต่งกิ่งไว้ครับ รู้สึกว่าจะแตกขึ้นมา แต่ใบเริ่มแก่ ตัดแต่งไว้นานแล้วครับ เอามาปลูกเล่นๆ 2-3 ต้นเคียงๆ ฟุตบาท ชายคาบ้าน 2-3 ต้น 2 ปีกว่าครับ ก็เริ่มจะโตขึ้น สูงเลยหลังคาชั้นแรกของบ้าน ดินแข็งๆครับ เอามาพักไว้นี่ครับ แตกใบอ่อนๆ เขาจะมี น้ำมันหอมระเหยทำให้ มีกลิ่นที่หอม ดมแก้ไข้หวัดได้ด้วย จะช่วยขับลม กินแล้ว ขับลม ทำให้เจริญอาหาร ควรจะปลูกไว้ สักต้นสองต้นก็ยังดี เอาไว้ แกงเอาไว้ต้ม ผัดได้หมดครับ ผัดพริกอร่อย มะกรูด ลูกมะกรูดถ้าว่า ออกลูกมาก็จะใช้ไปดอง เกลือเอาไว้กิน เป็นยาถ่ายก็ได้ครับ เป็นยาระบาย ไม่มีพิษครับ มีแต่ ดีต่อสุขภาพทุกอย่าง ในต้นมะกรูดนี้ งามครับไม่ค่อยได้รดน้ำเพราะว่าเป็น รดน้ำแค่ปีแรก พอเขาลงดินรากลงลึกเป็นต้นไม้ที่รากจะลง ลึก กว่า พืชเช่นพริกกะเพราเป็นพืชล้มลุก อันนี้เราไม่ต้องดูแลมาก ในช่วงปีแรกก็รดน้ำใส่ปุ๋ยบ้าง ปุ๋ยคอกมีก็มาใส่ จากดินแข็งๆครับเอามาตั้งไว้ ขุดหลุม และตั้งไว้ เขาก็โตขึ้นมาได้โดย เราแทบไม่ได้ดูแลอะไรมาก ปลูกง่ายครับแต่โตช้า2 ปีก็ได้แค่นี้ครับ ความสูงน่าจะอยู่ที่ 3-4 เมตร แต่เขาเบียดกัน เพราะว่าคิดว่าเอามาพักไว้ก่อน ค่อยย้ายแต่ก็เลยไม่ได้ย้ายครับ ก็เลยเบียดกันห่างกันแค่เมตรกว่า นี่ครับมะกรูด ใบหอมมาก ชอบเอามาดมครับ มีน้ำมันหอมระเหยดมแก้ หวัดคัดจมูกได้